สวัสดีครับ ปืนยิงปลาราชสีมานะครับ เอ่อวันนี้มาอัปเดตครับ อัปเดตงานของเดือนธันวาครับ เดือนธันวาตอนนี้ก็ของเข้าแล้วนะครับ ของเข้าแล้วแต่ยังไม่ครบ นะครับ ตอนนี้ขาด roller จะเป็นชุดพร้อมยิงนะครับ ก็กำลังเร่งให้อยู่นะครับ ผมก็ถามโรงงานเขาแล้วแหละครับ โรงงานก็กำลังประกอบให้ครับ เหลือ roller อย่างเดียวนะครับ ชุดพร้อมยิงเนี่ย อันนี้ไม้สะเดานะครับ ไม้สะเดาชุด สองพันสี่ร้อย นะครับผม สองพันสี่ร้อย ไม้สะเดาชุด สองพันสี่ร้อย ขาด roller ครับ roller มาก็ส่งได้ อันนี้ก็รอส่งหมดเลยนะครับเนี่ย ลูกค้าที่สั่งผมเข้ามาก็ ที่ยังไม่ผมยังไม่ได้ส่งเพราะนี่แหละครับ roller มันยังไม่เข้านะครับ ที่เหลือเขาส่งมาให้ผมหมดแล้ว ครอบไกนะครับครอบไกอลูมิเนียมนะครับของเดือนนี้นะ จะเป็นตัวนี้นะครับ สีนี้นะครับ ครอบไกอลูมิเนียม ครับ เป็นสีชาครับ สวยครับผม ก็น่าจะอีกประมาณสัก สามวันครับอีกประมาณสักสามวันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้ ได้ส่งในรถแรกเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สักสิบถึงสิบสองกระบอกได้นะครับ ก็คืออันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่รอเคลือบอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้สะเดา ราคาก็จะมี สามสี่ราคาเลยครับ นะ สงสัยก็ถามผมได้นะครับ เป็นกำคอ อันนี้ไม้สะเดานะครับสองตัว ไม้ประดู่สองตัว แล้วก็ห้อยอยู่อีกเคลือบอยู่ เป็นไม้ประดู่นะครับ ราคานะครับก็จะมี สองพันเก้า สองพันเก้า ไม้ประดู่รางดำนะครับ สองพันเก้า ไม้ประดู่รางดำ สองพัน อ่า สองพัน สองพันหก สองพันหก ไม้ประดู่แต่จะเป็น รางหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้รางหนึ่งร้อยสามสิบอันนี้รางหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับนะ ไม้ประดู่นะครับท้ายไม้ประดู่จะอยู่ สองพันหกร้อย นะครับ ท้ายไม้ประดู่รางหนึ่งร้อยยี่สิบ สองพันหกร้อย ไม้สะเดา รางหนึ่งร้อยสามจะอยู่ สองพันหกร้อย นะครับ ไม้สะเดารางหนึ่งร้อยสามสิบจะอยู่ สองพันหกร้อย นะครับ ไม้ สะเดา ไม้สะเดา รางหนึ่งร้อยยี่สิบจะอยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับมีหลายราคานะ ทุกราคานะครับเป็นระบบ roller ไม่แพ้กันนะครับ อาจจะมีสเปคต่ำกว่ากันเฉยๆนะครับ ก็จะมีหลายราคาครับพูดไปก็งงครับ ถ้าสนใจก็ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย เนี่ยครับนะ สองพันสี่ร้อย สองพันเก้าร้อย สามพันสามร้อย ก็มีครับ สามพันสามร้อย ก็อาจจะมีลูกเล่นเยอะ อาจจะมีเอ่อ กับท้าย ติดอะคริลิกนะครับครอบไกอลูมิเนียมอย่างเงี้ยครับ ก็ตามละมีหลายราคาครับนะครับ สนใจก็สอบถามผมได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ